สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ABAJUKนะครับยินดีต้อนรับนะครับอยู่กับเกมนารากะอีกแล้วนะครับวันนี้ เรามาเล่นกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนหน้าที่จะไปนะเราไปเปิดกล่องนะเรามี10อันแล้วก็ จัดไปเลย ไม่ต้องรอ มีม่วงไหมไม่มีม่วงเลยนะครับการันตีม่วงหนึ่งมีทองไหม ม่วงอีกทองแดงไม่มีเลยม่วง2เกลือสุดๆ
ไอ้สัตว์มึงเปิดมึงอย่าเปิดกูอีกนะขอร้องมึงเปิดกูตลอดเลยไอ้เด็กเหี้ย
มีคนป่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ดูด้วย มีพี่
อยู่ไหน
เฮ้ยหาสำนักข่าวนั้นยังอีจันอีจัน
อยู่ไหน
อยู่กับผมเมื่อกี้ แต่ต้องไม่เป็นไรมันไปละ
เฮ้ยกูมาละ
แยกกันอยู่ไอ้เหี้ย มึงก็เรื่องของมึงมึงก็อยู่ของมึงสิ
เฮ้ยจะมาขโมยของหน่อย
ได้ไงพี่
Our enemies amass in the distance.
ไปเดี๋ยวไปเอาดิ มันยิงมึงนี่
ผมยิงมันดิ
ไม่น่าใช่นะ
ดิ ยี่
ตรงนี้ตัวนึง
Beauty under fire.
ปอนเจอละ
อืม
You can't rush beauty.
ไหนไม่จะได้ขึ้นไปข้างบน
Patience, darling.
สู้สู้ เรียบร้อยหนึ่งตัวพี่
โอ้มาทันเวลาพอดี
Foes are among us.
แป๊บนึง นะ
I did need a bit of a touch.
ย้ายที่ไหนวะ
จ้าจ้า
Time to go dark.
จ้า จ้า
อืม
จ้าแทงแม่งจ้า
They'll never see me coming.
จ้า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวชิวชิวฆ่าคือฆ่า
เดี๋ยวหาว่ากูรัดเก่งอีก
มันก็ร้ายเก่งอยู่แล้วนะ
<laughs>
มันเกิดได้นี่ เนี่ย
A soul altar.
เฮ้ยเฮียอ้าวอ๋อให้ตัวตีเฮียอะไรเนี่ย
Blessings, actually.
เอาเลย
เฮ้ย
It's here.
นี่
Run like rubies, dash like diamonds.
ไหนอยู่ไหนนะ
อยู่ตรงกู
ไป
ไหนวะ ไหนวะสัตว์ออกมาสัตว์เดย์
ตรงที่กูมาร์กอะ
วิ่งกันเร็วเชียวแต่ละคนปึ๊บ ตานี้มันพอตาไหนมันจะเก่งก็เก่งเก่งไอ้เหี้ยตาไหนกากระจอกกระจอกกระจอกไอ้เหี้ย ผมดักผมดักผมดัก
โอ้ย แกปปิ้งกูจะหมดแล้วเนี่ย
ผมดักผมดักผมดักผมว่าผมเจอว่ะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยว้าว
Not the first, not the last.
อ้าว สัตว์
อ้าวตายเลย
ธนูนธนูน
เฮ้ยมีกุญแจ
โอ้ย ขอ grappling hook นะ ไปกรุงแจกันเถอะ อยู่นี่
A soul altar.
อย่ารีบไปเก็บ secret
เก็บไม่ได้แล้วพี่ไอ้เก็บดิซันคีอ่ะ
อือฮึ ที่อยู่ใกล้ปะวะ
เนี่ยอันที่กูเปิดคือ Sun Key นี่แหละ อ๋อแม่งอยู่ข้างบนนู่นเลยป่ะวะกูมสแตทโนเบิลสแตท ไอ้เหี้ยตังอีกแล้ว
ตาเมตาเม ดับยูยามิ ฮีลิ่งโบไอ้เหี้ยยิงไอ้ฮิว
เฮ้ยดอชบอลแพรี่
วงวงวง วงมา
อ้าวชิบหายออกไป
อ้าไอ้ไม่ทางออก
Run
ไม่ออกทางเข้าไอ้สัตว์
พี่ปอนมันไหนเมื่อกี้ หรอ
อยู่นี่เลย
Let's get a move on.
ข้างหน้า เลย
Dash like diamonds.
เพราะผมโดนไอ้นี่เหรอเนี่ย
ใช่
ผมโดนบ u ตี้เหมือนกันเหรอเนี่ย
อยู่นี่ อยู่นี่
I spot the rascals there.
เห็นแล้วเห็นแล้ว เข้าเลยนะ
Beauty under fire! Someone's angry. They'll never see me coming.
จ้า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  จ้าเรียบร้อยตุน
เหลืออีกตัวนึง
จ้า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 
We'll attack our enemies.
เหี้ยง่ายจังวะ ทำอะไรวะ
มีไอ้ตรงกูเนี่ยโอ้
จ้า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 
แม่ง โฟกัสกูจังเลย
Well, maybe.
ฮยา ฮยา ฮยา
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าเต็มเลยหลังเข้าเต็มเลย
ฮยาฮยาฮยา
I've already forgotten your name.
ไปยายายาจ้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 า
จับแล้วจับแล้ว
ปล่อยถือไว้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  ทุบทุบทุบ โอ้
จ้าจ้าจ้า
ทุบเลยทุบเลย
จ้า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 
วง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 
นี่สัตว์แตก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 เจอกู
Sturdy again.
ตุนตุนไหว
How luxurious.
หมดแล้วเหรอ มันต้องเหลืออีกตัวดิ
ที่ไม่มีใหม่ตี้เฉยเลย อยากไปเก็บเกาะพวกแม่ง
มีคนอยู่ มันล่ามึงอยู่อะไอ้เทรดมันเลเวลจะเต็มแล้วนะ
แต่ก็มาเนี่ยแหละ มีดาบม่วงปะใครจะสบดาบม่วงปะ ดาบใหญ่อะ
ไม่เห็นวะ
I did need a bit of a touch.
มันน่าจะอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้วะ
มีเกาะไหมตรงที่ศพมีเกาะไหม มีเกาะม่วงมั้งวะพี่
ไม่เจอว่ะ
เกาะม่วงนั่นไงตรงศพเนี่ยศพนู้นมี
And who said you can't buy help?
ศพเกาะม่วงไม่เหรอเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ศพเกาะม่วงเหรอ นี่เกาะม่วงมึง
อุ้ยเจอ
กำลังไปกำลังไป
You can't rush hero.
หายตัวไอ้สัตว์
อยู่นี่
นี่นี่
เคลียร์กันเคลียร์
เฮ้ยไม่มีเกาะได้ไงวะอ๋อเก็บ
ปั๊มดิปั๊มดิปั๊มดิ จ้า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  จ้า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 
มันหายตัวมันหายไปไหนวะ
ตายยังวะ ย่า กูหลุดไอ้สัตว์อาวุธหลุดเก็บทำเหี้ยอะไรล่ะครับ
โทษโทษ
กำลังคิดว่าจะทิ้งอันนี้ดีไหมทิ้งไอ้ไฟแล้วทำเป็นที่เดียว
เจอคน
โอ้ยอย่าเพิ่งบวก
เจอแล้วกำลังไปอยู่
สองคน
ไปเย้ย
Oops. Someone's angry at me.
เอาตัวไหนก่อน
ตัวซ้ายก่อน
วู้ นะไปข้างหลังเหรอวะ
Under my protection.
นัด
มาจัดแล้วมาแล้ว
What you need?
แปลง
Sneak
แปลงร่างทำไมอ่ะ
อ่ะ
Have to look good for my foes.
หมดแล้วเหรอ
จบแล้ว
แล้ว
สัตว์เอ้ย เอ้ยเมื่อกี้โคตรสะใจเลย
พี่ปอนปืนไฟว่ะ
เอามาเดี๋ยวกูใช้เอง เหลือตี้เดียว
มัน ดาบม่วงก็ยังไม่มี <laughs> ไอสัตว์
My, my,
เรือจะบ้า ตาย
look at that.
ยังไม่ได้ลองซอสเลยลองซอสไม่มีใครมีเหมือนวะ
นี่ไงเพียบเลยเนี่ยดอกซอส
นี่ไหมเหรอตอนนี้คาตานะ
ไม่ต้องใช้คาตานะทองนี่หว่าลืมไป
Look at that shine.
เดี๋ยวมึงเวลาเข้าไปบวกเดี๋ยวกูตามเข้าไปพ่นไฟให้
แต่คนส่วนใหญ่คนแรกคือพี่ไงพี่เจอส้นตีนคนแรกไงส่วนใหญ่
จ้ะ
อ่ะใช่
มันไม่ต้องหรอ <laughs>
ดูต้นไม้กันดีๆนะอย่าอยู่นิ่งๆกันตื่นเดี๋ยวโดนธนู
ไม่ในพวกบางทีมันอาจจะซ่อนอยู่ในนั้นน่ะในนั้นน่ะ
Run like rubies, dash like diamonds.
เดี๋ยว รอดูกูหน่อย
โอ้ยโอ้ยธนูเฉียวหัวกูไปนิดเดียวตรงนู้น
เห็นป่ะบอกแล้วธนูนะธนูมันงูนะพี่ปอนในนั้นมันเห็นพี่ปอนเวลามันแอบแบบพุ่มไม้อะมันเห็น
Our foes approach.
ถ้ายืนเฉยๆไม่เห็น
สองตัวนี่ไงเจอแล้ว
อุ้ยแรงจัดเท่
โอ้ยโอ้โห
อ๋อโอ้ยหลุดเลยอาวุธหลุดอ้าว
ขอ
จะถ่ายแล้วอาวุธหลุด
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
จะถ่ายแล้วอาวุธหลุด
สวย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  สบายแล้วสบายแล้ว
Not the first, not the
แตก
ตายแล้วล่ะ
last.
ปืนไฟเผา
มันคงแบบไอ้สัตว์กูจะชนะอยู่แล้วใช่อาวุธกูหลุดแล้วกูก็วิ่งหนีไงไอ้สัตว์ รอหีอะไรแล้วครับ
ตะกี้ไอตัวที่มันที่เราลุมกันนะตุนปืนไฟกูโคตรแรง
อ่าฮะ
แบบยัดแบบไอ้เหี้ยเลือดมันหายฟาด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 เลย
เดี๋ยวสัตว์นำไปมือนึง
จะเป็นหมื่นทุกคนอ่ะมีกูคนเดียว